สวัสดีครับนะโมกลับจากโรงเรียนแล้วนะ ไหนนะโมได้อะไรมาหลังจากเลิกเรียนอะ ไหนเป่าดิ เป่าดิ อันไหนเป่าดิเร็วๆเป่านกหวีด เป่านกหวีดเรียกน้องดิ มีนกหวีดด้วยนะ เป่านกหวีดเรียกน้อง น้องมาแล้ว เป่านกหวีดเรียกน้อง อันนั้นโมเป่าฟองให้น้องแล้ว นี่ได้ฟองสบู่มาจากโรงเรียนหลังเลิกเรียน ไอ้อ้วนทำไมมอมจังอะ ฮะ ได้ปะอ่ะจับอีกมือนึงจับดิ ไม่ออก <laughs> เร็วๆน้องรอดูอยู่ทำได้ไหมนะ เอา ค่อยๆค่อยๆเป่าลูกค่อยๆเป่าเอาจุ่มไม้ก่อนจุ่มไม้ก่อนแล้วค่อยๆเป่านะ อุ้ย ค่อยๆโอ้ยออกลูกเดียวเอง ค่อยๆจิจุ่มไม้ก่อนจุ่มไม้ก่อน ตาเป่าให้น้องดิ เป่าออกไหม
ฟองมันไม่มี
เอาหกละ
น้ำมันเนี้ย
นาวาดีเทอ่ะ มีแล้ว
แค่นี้เองอ่ะ
อ่ะเป่าเป่า เฮ้ยตั้นอยู่โรงเรียนนะโมเป่าได้อย่างเยอะเลยนะ มีน้อยมากเลยอะ หกแล้วเนาะก็นาวาทำของเขาหกอะ
น้าของพี่
ค่อยๆเป่าต่างค่อยๆเป่าเบาๆอะ อุ๊ย นี่นี่นี่ฟองออกมาแล้ว ค่อยๆเป่าค่อยๆเป่า เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วให้ค่อยๆเป่า เออเป่าเบาๆ น้ำมอเดี๋ยวไม้โดนหน้าน้องครับ เอาเป่าจิ นี่ออกมาแล้ว โอ้ยจิ้มลูกน้อย
แม่โมกินฟอง
อุ้ยนะโมอ้ำไม่ได้ อันตรายครับ กินไม่ได้นะฟองอ่ะ
แม่โมกินกอง
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นก่อนนะอ่ะนะโม bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติด
ติดตามมือกดใช้
ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์
กดแชร์
ให้นะโมด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับด้วยเร็ว
ครับ
ครับนะโมสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> อะไรอ่ะ